สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาต้มกบป่นและพี่น้อง ต้มใส่มะขามน้อยเด้นี่พี่น้อง น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเฮาก็สิเอากบลง บาดมันสุกแล้วเฮาจั่งมาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งวิธีการป่นนำและมื้อนี้ ไป อ้าว สุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย ผักขะแยงหอมๆเลยแหละนี่ โอ้ ต้มเปื่อยคักแฮง ป่นแล้วนี่ หอมผักขะแยงหอมๆเลยบาดนี้ เสร็จจากการต้มแล้ว โอ้ ขาโตใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ย แข้งขากระดูกคือสิอ่อนดีป้อยๆพู้นแหล้วนี่
แซ่บแต่ปู
โอ้ แดงคักเลย ฮ้อนเลยล่ะ นัวเด้พี่น้อง โอ้ น้ำต้มปลาแดก
หอมปะ
คัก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  นี่ ผักบัวหัวหอมลงคือเก่าแล้วบาดนี้ แล้วได้พี่น้องบาดนี้ ไปแซ่บๆนำกันคือเก่าแล้วพี่น้อง ป่นกบมื้อนี้ ป่นกบนา ผักแกล้มก็หลายอย่างหลายแนวคือเก่าแหละพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง โอ้ย เผ็ดคักโลดแล้วนี่ อันนี้ต้มซุปหางงัวพี่น้อง ต้มสีเปื่อยๆ แกล้มก็หมากมะระพร้อมมื้อนี้ หมากถั่วฝักยาว ผักแกล้มเฮา ผักกาดหิน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินป่นกบเด้อพี่น้อง ป่นกบ โอ้ แดงสลือเลยพี่น้อง ป่นกบ อันนี้สิเป็นต้มซุปหางงัวเด้อพี่น้องนี่ ต้มสีเปื่อยๆเลยแหละนี่ เบิ่ง อ่อนนุ้ยๆๆๆเลยนี่ เอ้ย ต้มเปื่อย ต้มซุปหางงัวปรุงรสเรียบร้อยพี่น้องเลย บ่มีแจ่วมาจ้ำ <laughs> เอ้า บ่หลายพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อครับ คำแรกแหกมานี่ก็ยุบนี่เลยแหละนี่ ป่นกบ คำนี้สิเพื่อพี่เพื่อน้องเลยเด้อนี่ คำใหญ่ๆ คำแรกแหกมานะ แซ่บขนาด ได้หมากสไลด์คือเก่าพี่น้อง มาแกล้ม ของแซ่บแน่นอนแล้วมื้อนี้พี่น้อง ต้มซุปหางงัวต้มเองเด้อพี่น้องนี่ ต้มเหิงเติบ ต้มเบิดคืนเลย เปื่อยขนาด แนวแซ่บๆเลยมัน ผักแกล้มก็ถั่วก็มี ผักกาดหินพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดมื้อนั้นกินบ่ทันเบิดเลย มือจุตับ เลยได้เอามากินกับป่นกบมื้อนี้ ผักก็เข้ากันขนาดพี่น้อง ผักกาดหิน ต้มซุปหางวัว ของแซ่บเลยแหละนี่ อยากหน่อยแหน่หน่อยพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตกนี่คือเก่า มื้อนี้ มาจอบนาโนนเด้อพี่น้องมื้อนี้ นาโนน บ่ได้ลงกลางทง อยู่เทิงโคกมื้อนี้ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งนาโนนขี้กระต่ายอยู่นี่ เพิ่นคือว่านาโนนขี้กระต่ายมันเป็นจั่งใด ได้หมากแตงน้อยพอดีกัดเลยพี่น้อง ผู้บ่ทันได้กินข้าวก็มาแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้ เผ็ดอยู่เด้อ แซ่บของแท้เพิ่นว่า เปื่อยดีขนาด ใส่เลยละ ผักกาดขาว เคาะกันป้องแป้งป้องแป้งถ้วยกัน คือย่อย ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นากับเสียงนกก็จักลายแน่แหละพี่น้องเสียงนกเอียงหยอกกันเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าอยู่ มันคุยกัน ป่นกบ ขมๆเนี่ยมักเลย คุยป่นกบเผ็ดๆใส่กับมักมะระขมๆเพิ่นว่าเฮ้ย หาหมากริมไม้มากินกับอยู่พี่น้องมันบ่มี หมากริมฟ้าหมากริมไม้เพิ่นเอิ้น หาบ่ได้ พอดียังอุ่นๆอยู่เลยนะ น้ำมันคือนัวดีดิพี่น้อง ต้มไปเปื่อยนั่นนี่ถึกใจผู้เฒ่าแล้วแหละนี่พี่น้อง ต้มซุปหางวัวไปเปื่อย หอมผักแพรวเลย ใส่กับป่นกบอำลำเลยพี่น้องเอ้ย เอา ผักกาดดอกมื้อนั้นก็กินบ่เบิด นี่ คุยป่นกบโลดแล้วนี่ บ่หินนั่นมันเป็นผักกาดดอกพี่น้องอันนี้บ่แม่นผักหิน ผักหินของแท้ ต้มกระแซบป่นกระแซบมาเลยมันจะน่าแซ่บๆทิศเดียวออกมากินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พอได้ซุ่มพี่น้องเฮานี่แหละ ใส่ผักหิน ผักนี่ครับโอ้ได้มาหลายเติบพี่น้องกินกับป่น ตุ๋ยผักคำซีใหญ่เลยได้พี่น้อง แซ่บๆเลยอยากโผล่แน่น้อยอยู่เด้อพี่น้อง กินคำใหญ่เผ็ดกระจุใจดีพี่น้อง แซ่บ คำใหญ่ หินขึ้นหูดังเลยแหล้วพี่น้อง ต้มนี่ของนัวของแซ่บแท้ สีขมจักหน่อยได้อพี่น้องต้มนี่บ่ได้ขมแห้งจักหน่อย กระดูกน่าสิเป็นกระดูกหูมันพี่น้อง ป่นกบของมักพิษแต่บ่มีหน่อไม้ต้มมานำพี่น้อง บ่ได้ไปหามื้อนี้ ใส่กับแนวขมมักมาละเบิ่ง ขมลำสดใจโหลดนี่เลย มันสิขมทำไดเจอป่นกบเป็ดๆเข้าไปแล้วเนาะ สดตรงยาคือคักวะ นี่แหละพี่น้องครับมาพอของแซ่บ ป่นกันยังได้สดน้ำ บ่แม่นตาออกบ่ บ่แม่นเนาะ <laughs> นี่แนวขอให้สด ต้มเปื่อยๆ เป็นเมนูที่แซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ป่นกบก็แซ่บ ต้มซุปหางงัวสีเปื่อยๆนี่ก็ปู้แฮงแซ่บ ยามเที่ยงยามบ่ายคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา มันเย็น มื้อนี้หัดสีบ่มีลมมื้อนี้ เป็นสีมิดๆลมมื้อนี้บ่มีลมเลย มันซุยๆเลย ลมก็บ่มี อยู่เลยเด้อพี่น้องบาดนี้เนาะ คำสุดท้ายท้ายสุด คำสีใหญ่เลยพี่น้อง โผ คำสุดท้าย ยังบ่แล้วกับผักอยู่เด้อ แซ่บของแท้แล้วพี่น้องบาดนี้ อิ่มแล้วบาดนี้ อยู่อะ พอป่นกบของแซ่บก็กินสีหลายๆแน่น้อยแล้วพี่น้อง ป่นกบของแซ่บ เอา อิ่มแล้วพี่น้องบาดนี้ กะเก่าคือเดิมเลยเนาะ กะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้ กะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สาธุ นี่บ่พี่น้อง เพิ่นว่านาโนนขี้กระต่าย โอ้ น้ำบ่มีเลย มีแต่กกเขากับหญ้าพี่น้อง โอ้ย นาโนน โนนสุดแล้วได้นี่พี่น้อง ขึ้นเทิงไปก็เป็นสวนแล้วนี่ ไฮ่นี่ก็ได้เกี่ยวอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าสิบ่เต็มหมากเต็มหน่วยปานใด แต่ว่าโอ้ บัดยามน้ำมานี่ คันแท้ไฮ่คันแท้นานี่ขาดเลยได้พี่น้อง นาโนนขี้กระต่ายเฮาก็ได้ โอ้ แต่หาน้ำเฮาบ่มีดอก แต่คันแท้ไฮ่คันแท้นานี่ขาด ตะพึดตะพือ โอ้ น้ำก็พอได้ไหลชะลอกชะลอก แนวนาโนนเนาะ น้ำบ่อยากขึ้นมาฮอดพี่น้อง หญ้าก็อยากหลายแล้ว จักข้าวจักหญ้ามื้อนี้ มาคนละท่งพี่น้อง ข้าวก็เลยบ่งามปานใด จักติดภูเด้ท่งนี่ นี่ ติดภู โอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮา เอา ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง เมือแล้วบาด